ทุกคนคะมาปลูกหอมกันนะคะ สิเข้าหน้าหนาวแล้วเพิ่นว่าแต่ว่าเฮาน่ะยังร้อนอยู่ <laughs> ยังบ่หนาวเด้อค่ะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิมีฝนอีกบ่ถ้าบ่มีแล้วผักก็คือสิเริ่มงามแล้วค่ะ อันนี้เป็นหอมที่เฮาซื้อมากินนี่ล่ะค่ะ เฮาก็สิมาตัดตรงปลายนี่ล่ะ อันนี้รอบที่เท่าใดแล้วนี่ปลูกในนี่ แล้วก็มีเฮาก็สิหว่านผักชีเด้อค่ะ ลงไปนำบ่ฮู้ว่าสิเกิดบ่เพราะว่าเป็นผักชีที่เฮาปลูกเอง อันนี้เพิ่นแก่แล้วก็เลยเก็บมา ลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่งว่าเพิ่นสิเป็นจั่งใด ไก่ดูนี่เด้อค่ะ ปรุงดินแล้วล่ะ เอาดินเก่านี่ล่ะค่ะมาใส่ ลองเบิ่งลองเบิ่ง จัดดีบ่บ่ดีบ่ฮู้ ปกติต้นหอมมันก็ง่ายอยู่เดะ ปลูกไว้ใกล้ๆเรือนเพิ่นสิได้เทื่อเวลาเรากินสิได้เก็บง่ายๆเด้อค่ะ อันที่ปลูกไว้ไกลนั่นก็เริ่มแก่แล้ว ก็สิเริ่มออกหัวแล้วค่ะ สิเบิดแล้วบ่มีหยังดอก เอากระเทียมใส่ด้วยล่ะ เอากระเทียมใส่นำด้วยล่ะขอบๆอันนี้ถือว่าทีเด้อค่ะนี่ ถือว่าปลูกทีอยู่เด้อนี่ บัดนี้เราก็สิเอาผักชีอะโรยตรงร่องเด้อค่ะเฮ็ดเป็นร่องแหน่จักหน่อยก่อน นี่คือล่ะค่ะบ่ทันได้แกะออกเลย ยังอยู่ในต้นคือเก่าอยู่ จักสิว่าใหม่หรือบ่ใหม่ <laughs> ใหม่ใหม่สดสดอืมพอเราบีเพิ่นหอมหอมคันบ่คันบ่เกิดเราก็จะปลูกใหม่แค่นั้นล่ะค่ะ แต่อย่างน้อยๆเราก็ได้กินผักไอ้ต้นหอมเด้อค่ะ ถ้าแม่นผักชีเราบ่เกิดก็แต่น้อยเราก็ได้กินต้นหอมอยู่ ต้นหอมจั่งใดก็เกิดคือก็เกิด เกิดอยู่แล้วต้นหอมนี่ โอ้หลายเติบอยู่เดะค่ะนี่บ่เบิดดอก ต้องหาแปลงอีกจักแปลง ปลูกให้เบิดเลย เพราะว่าเอาไว้ได้โดนหลายอัตรางอกก็สิน้อยเด้อค่ะ บ่อยากเก็บไว้เพราะว่ามันก็เราบ่มั่นใจนะคะว่าเพิ่นจะงอกให้เราบ่ ก็เลยบ่อยากเก็บไว้ อืมหอมดี บัดนี้เราก็ถมหาดินหาหยังมากลบเด้อค่ะ ถ้ามีถ้ามีปุ๋ยคอกก็เอาปุ๋ยคอกมาโรยบางๆก็ได้ แต่เราบ่มีเราก็สิเอาดินนี่ล่ะค่ะโรยโรยหน้าเพิ่นจักหน่อย แค่นั้นก็โอเคแล้ว หว่านถี่อยู่เด้นี่คันมันเกิดก็สิหลายเติบอยู่ เดี๋ยวสิมาอัปเดตเบิ่งให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง นี่เด้อค่ะเอาดินกลบเพิ่นแหน่จักหน่อย โรยโรยโรยหน้าแหน่จักหน่อย เพิ่นสิได้เกิดง่ายขึ้นเด้อค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ แล้วก็รดน้ำเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันว่าเพิ่นสิงอกบ่ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้นำ ไร่แสนฮักเขมราฐบ้านเฮาค่ะ ฮักทุกคน บ๊ายบาย